น้อมกราบ คติธรรม คำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ แม่ชีท่านว่า มนุษย์เรามีเพียงข้อเดียวก็พ้นนรก ท่องนรกโดยแม่ชีอาจารย์ทองสุขสำแดงปั้น ศิษย์หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่องนรกโดยแม่ชีอาจารย์ทองสุขสำแดงปั้น ศิษย์หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ แม่ชีอาจารย์ทองสุขสำแดงปั้น ตั้งแต่รู้ข่าวหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านไปเทศโปรดสัตว์และรู้ช่องทางที่จะไปแล้ว ก็เริ่มทำสมาธิ และฝึกหัดม้าแก้ว คล่องแคล่วอยู่ทุกวัน รอโอกาสที่จะหนีหลวงพ่อไปนรกบ้าง วันหนึ่งสบโอกาสเหมาะ หลวงพ่อท่านถูกนิมนต์เข้ากรุงเทพ แม่ชีอาจารย์สั่งเพื่อนในห้องฝึกหัดกรรมฐานว่า อย่าให้ใครมายุ่งกับร่างกายของฉันนะ แล้วก็เข้าที่ทำสัมมาอรหังเดินฌานจนดิ่งเงียบสงบดี แล้วจึงอธิษฐานขอไปเที่ยวเมืองนรกบ้าง แล้วก็ขึ้นขี่ม้าแก้วห่อออกไปจากวัด แม่ชีอาจารย์เล่าว่า พริบตาเดียวเท่านั้น ถึงเมืองนรกนี้ไม่ไกลเลย รูปร่างของเมืองมองเห็นกำแพงแตกไร เป็นกำแพงเก่าๆ มีคนเฝ้า แต่ม้าแก้วห่อเร็วเหลือเกินพอคนอ้าปากถามเท่านั้น แม่ชีอาจารย์ยังไม่ทันตอบว่าอะไร ม้าแก้วก็กระโดดพืบไปแล้ว ภายในกำแพงมองเห็นบ้านเรือนอยู่สองสามหลัง แต่เป็นหลังใหญ่ๆ ผู้คนมีทั้งชายและหญิง ร่างกายหน้าตาเหมือนมนุษย์เราดีๆนี่เอง แต่ไม่มีเสื้อผ้าสักชิ้นหนึ่งติดตัว แม่ชีอาจารย์บ่นกับม้าแก้วดังๆว่า พวกนี้บัดสีจริงๆ ดูสิ เดินแก้ผ้าล่อนจ้อน ไม่อับอายใครๆบ้างเลย ว่าแล้วยังหันมามองตาโต ทะลึกทะลักอีก ไม่รู้จักอายจริงๆ เห็นไหม วิ่งมากันใหญ่แล้ว ม้าแก้วร้องว่า หนีเถอะ หนีเถอะ ไปหนีมันทำไม ประเดี๋ยวมันจะจับเราแก้ผ้าบ้างนะ ชีอาจารย์ บอกไม่เชื่อ หนีเถอะนะ ม้าแก้วร้องเตือนแม่ชี พอดีพวกในเมืองนรกก็วิ่งมาถึง ต่างตนเข้าล้อมหน้าล้อมหลัง อีกสี่ห้าตน อีกสี่ห้าตน เข้าจับม้าไว้ อีกสี่ห้าตน ฉุดแขนอาจารย์ให้ลงจากหลังม้า อาจารย์ไม่ยอมลง พวกเขาก็พยายามออกแรงอุ้มให้ลง แม่ชีอาจารย์บอกว่า โมโหจริงๆ จะใช้จักแก้วขว้างมัน มันก็จับมือไว้ หมาก็ดิ้นทั้งเตะทั้งโขก แต่สู้เมืองนรกไม่ไหว เขาพากันฉุดอาจารย์ ผ่านไปตามบ้านเก่าโกโรโกโส เหมือนกระท่อมจวนจะพังหลายหลัง แม่ชีอาจารย์ก็มองเข้าไปในกระท่อมเหล่านั้น บางแห่งก็แลเห็นผู้หญิงเปลือยกายอยู่กับสุนัขตัวผู้ บางแห่งก็แลเห็นผู้หญิงเปลือยกายอยู่กับสุนัขพันธุ์ใหญ่ตัวเมีย ในสภาพที่นอนอยู่ในที่เดียวกัน เหมือนสามีภรรยา และบางแห่งก็แลเห็นคนอยู่กับหมูหมา แพะ แกะ โคกระบือ แม่ชีอาจารย์มองแล้วก็แปลกใจ จึงถามพวกนรกที่ฉุดไปว่า ทำไมพวกนั้นจึงอยู่กับหมา เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน สัตว์นรกตอบว่า มันชอบของอย่างนั้นก็ต้องตามใจมัน แม่ชีอาจารย์ถามอีกว่า แล้วนี่พวกแกจะจับกุมฉันไปไหน เขาตอบว่านายสั่งให้จับไปให้นาย แม่ชีอาจารย์จึงออกอุบายว่า ไม่ต้องจับมือถือแขนดอก ปล่อยเถอะ ฉันเดินไปเอง ฉันนึกออกแล้ว นายของพวกเธอชื่อยมบาล เป็นเพื่อนสนิทกับหลวงพ่อฉันเอง ฉันตั้งใจจะมาเยี่ยม ปล่อยฉันเถอะ พวกสัตว์นรกยอมฟัง จึงปล่อยมือ แม่ชีอาจารย์เดินตาม เขาก็พากันเดินตรงไปยังเรือนหลังใหญ่ ท่าทางโอโถงกว่าทุกๆแห่งที่ผ่านมา มองเห็นทหารถือขวานเล่มใหญ่เท่าหมอนอิง ยืนท่าทางขึงขังอยู่หน้าสองคน ข้างในมีโต๊ะตัวใหญ่ มีคนนั่งอยู่สามคน คนกลางอายุประมาณห้าสิบเศษเศษ หวีผมตั้ง อ้วนล่ำดำใหญ่ ผิวดำเป็นประกาย หน้าผากกว้าง จมูกแบน ไม่สวมเสื้อผ้า แต่นุ่งผ้าอย่างดี คนนั่งข้างขวากำลังเปิดบัญชีเล่มใหญ่ ได้ยินเสียงบอกวันเกิด วันตาย ของผู้ที่ถูกจับมา เขาตะโกนบอกดังๆ แม่ชีอาจารย์ได้ยินแล้ว อยากรู้เรื่อง จึงบอกกับพวกนั้นว่า ยมบาลไม่ว่าง ฉันจะไปนั่งข้างศาลนี่แหละ ไว้ท่านว่างแล้ว ฉันจึงจะเข้าไปหา พวกแกไปทำอะไรก่อนก็ไปเถอะ ฉันไม่หนีหรอก เพราะฉันไม่ได้ถูกจับเข้ามา พวกนั้นก็เชื่อจึงปล่อยมือ แม่ชีอาจารย์เข้าไปนั่งแอบข้างประตู เพื่อจะดูว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร สักครู่หนึ่งก็เห็นพวกทหารผีจับผู้ชายคนหนึ่งไปมัดมือด้วยโซ่ ที่คอก็มีโซ่เส้นใหญ่สวมอยู่ เขาถูกลากเครื่องจูงเข้ามาที่หน้าบัลลังก์ เสมียนคนนั่งทางขวามือถามชื่อและวันเกิด แล้วถามยมบาลว่าใช่ตัวจริงไหม ยมบาลพยักหน้า เสมียนที่นั่งข้างซ้ายก็ถามขึ้นว่า แกประพฤติตัวเลวทรามมากข่มขืนผู้หญิงใช่ไหม คนโทษตอบว่าเปล่า ในทันใดนั้นเองก็มีผู้หญิงสาวสองคนวิ่งมาจากห้องทางด้านหลัง มาชี้หน้าผู้ชายที่ถูกจับมาแล้วร้องว่า แกโกหก ต่อหน้ายมบาล แกยังกล้าที่จะโกหก แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หันมาฟ้องยมบาลว่า ท่านเจ้าคะ ไอ้คนนี้แหละที่บังคับหนูกินยาเม็ดเม็ดไปสี่ห้าเม็ด แล้วบังคับหนูนอนแล้วทำร้ายหนูค่ะ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ร้องไห้รำพันว่า โถ หนูอุตส่าห์ยอมลำบากมา ทนเป็นลูกจ้างมัน เพื่อจะเอาเงินไปให้แม่ซื้อยารักษาตัว มันยังทำหนูได้ พอชายคนนั้นจะเถียงอีก เขาก็สะดุ้งขึ้นจนสุดตัวเหมือนถูกทำร้าย เขาร้องโอยเสียงดัง และในทันใดนั้น ปากของเขาก็ฉีกออกไป ลักษณะของแผลเหมือนถูกเสือตะปบ เลือดออกท่วมปากทันที เสียงเขาร้องครวญครางเจ็บปวด และว่าผมกระทำผิดแล้วขอโทษด้วย ยมบาลสั่งทันทีว่า เอาไป เอามันไป ปากแข็งนัก ทำผิดแล้วยังไม่ยอมรับ กลางวันให้เอาหอกแทงปากทะลุถึงท้อง กลางคืนให้นอนกับหมาป่า แล้วยมบาลหันมาพูดกับหญิงสาวอย่างเมตตา เจ้าเป็นคนดี มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ แต่มีกรรมเก่าตามทัน จึงต้องเสียชีวิตก่อนอายุขัย เราจะให้เจ้าไปพักที่ปราสาทก่อน รอกำหนดที่จะจุติในชั้นดาวดึงส์ ไปเถิดไปสู่ที่เป็นสุข แม่ชีอาจารย์เล่าว่า พอยมบาลให้พรเสร็จเท่านั้น แทบไม่น่าเชื่อ แม่ชีอาจารย์ต้องกระพริบตาดูใหม่อีกทีว่า จะใช่ผู้หญิงคนนั้นหรือไม่ เพราะรูปร่างหน้าตาก็คล้ายๆกับคนเก่า แต่ทุกอย่างสวยขึ้น ละเอียดขึ้น เสื้อผ้าหยาบๆ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นสวมมาแต่แรกก็กลับเป็นใหม่ และสวยงามขึ้นมาหลายสิบเท่า แต่การตัดเย็บเป็นแบบเก่าเท่านั้นเอง แต่สวยงามขึ้นมาก แล้วก็มีผู้หญิงสวยๆ มาต้อนรับเชื้อเชิญให้ไปอยู่ด้วยกัน พอเขาไปกันแล้ว แม่ชีอาจารย์ทองสุขก็นึกในใจว่า ไปเป็นสุขเป็นสุขเถอะนะแม่คุณ คนมีความกตัญญู เลี้ยงพ่อแม่ รักษาพ่อแม่ ตายแล้วจะได้ไปเกิดเป็นนางฟ้า จะให้เขาเขียนลงในหนังสือด้วย คนอื่นๆจะได้รู้กันทั่วหน้า จะได้ทำความดีต่อพ่อแม่ด้วย พอยมบาลลุกขึ้นจะกลับเข้าข้างใน ก็สั่งทหารที่เฝ้าหน้าศาลว่า ลูกศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ มาแอบดูอยู่คนหนึ่ง จงอนุญาตให้แกดู จะได้จำไปบอกเล่าแก่ชาวมนุษย์ จะได้ไม่กล้าทำบาปหยาบช้า นรกกี่ขุมก็เต็มล้นหมดแล้ว เพราะคนใจบาปมากเหลือเกิน สั่งแล้วก็เข้าไป ทหารก็ให้ผู้หญิงคนหนึ่ง ท่าทางจัดจ้าน เหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ในเมืองนรกคนหนึ่ง มาพาแม่ชีอาจารย์ บอกว่าไปเที่ยวดูขุมนรกต่างๆกันเถอะ แม่ชีอาจารย์อยากดูอยู่แล้ว ก็รีบลุกขึ้นตามเขาไปอย่างว่าง่าย เขาพาเดินเข้าห้องขังที่มีคนอยู่กับหมา แม่ชีอาจารย์จึงถามเขาว่า ทำไมจึงเอาคนไปไว้กับหมา เขาตอบว่า คนเหล่านี้มีโทษในเรื่องขืนใจหมา คือหมาบางตัวก็มีจิตใจดี ซื่อตรงต่อสามีภรรยาของมัน แต่คนต้องการอยากจะได้ลูกไว้ขาย ก็บังคับหรือล่อให้มันกินยาเพิ่มความกำหนัด แล้วบังคับให้ผสมพันธุ์กับตัวอื่นๆที่มันไม่รัก ทำให้มันได้รับความเจ็บปวด ครั้นเวลามันตายมันก็มาฟ้อง จึงต้องจับขังไว้กับหมา หมามันจะกัดทุกวันและทุกเวลาที่จะนอนหลับ แม่ชีอาจารย์ฟังแล้วตกใจ มองไปก็แลเห็นคนที่ถูกจับขังอยู่กับหมานั้น ต้องเที่ยวหลบเขี้ยวหมาอยู่อย่างวุ่นวาย เพราะหมาตัวใหญ่เกือบเท่าลูกม้าและดุร้ายมาก กัดตามหน้าและคอของคน แม่ชีอาจารย์เห็นแล้ว มีความกลัวจึงถามว่า หมาตัวนี้หรือที่ถูกข่มเหง ผู้คุมขังตอบว่า ไม่ใช่ นี่เป็นหมาของยมบาล มีไว้สำหรับลงโทษผู้ทำผิด ไม่ใช่หมาคู่เวรคู่กรรมกัน เมื่อขามาผ่านกรงขัง เห็นคนอยู่กับหมาบ้าง แพะบ้าง สัตว์ต่างๆบ้าง ถ้าจะมีกรรมเพราะขืนใจกัน ก็เป็นอาชีพที่ทุจริตเหมือนกัน แล้วแม่ชีอาจารย์ก็เดินตามเจ้าหน้าที่เขาต่อไป พอถึงทางเลี้ยวจะออกไปทางเก่า ก็ปะทะเข้ากับคนกลุ่มใหญ่ แม่ชีอาจารย์ตกตะลึง มองดูคนกลุ่มนั้น เห็นว่ามีหัวแตกแขนหักขาหัก อกทะลุไม้ปักอกก็มี อีกคนหนึ่งมีอะไรวงกลมทับ หรือกระแทกติดอยู่กับหน้าอก โลหิตโชกไปทั้งตัว เสียงเจ้าหน้าที่ถามว่า อะไรกัน ทำไมจับมาพร้อมกันมากมาย เสียงทหารผีตอบว่า มันไปเที่ยวสำมะเลเทเมา รถคว่ำเลยจับมาเป็นหมู่ใหญ่ เสียงผู้คุมหญิงพูดว่า ดีเหมือนกัน ไม่ต้องจับทีละคน เจ้าหน้าที่พาแม่ชีอาจารย์เดินผ่านไปหลายแห่ง พอมาถึงหน้าศาลก็หยุด แม่ชีอาจารย์ทองสุขมองไปในศาล และเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมด บัลลังก์ก็สวยงามใหญ่โตเป็นสง่า เสมียนซ้ายขวาแต่งตัวเหมือนข้าราชการ นายทหารใหญ่ นั่งวางท่าสง่า หนวดงง ทหารรักษาประตูมีเป็นกองร้อย ล้วนเข้มแข็ง ถืออาวุธ ยมบาลแต่งตัวเหมือนพระเจ้าแผ่นดิน สวยงามมาก เป็นสง่าน่ากลัว ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมด แม่ชีอาจารย์จึงถามเจ้าหน้าที่ว่า นี่เป็นศาลใหม่หรือ เขาตอบว่า ไม่ใช่ เป็นศาลเก่า แต่วันนี้สัตว์ผู้ถูกจับมาใหม่ คงจะเป็นเจ้านายใหญ่โตทางเมืองมนุษย์ ยมบาลจึงเนรมิตทุกสิ่งอย่างในศาลให้ดูน่าสะพรึงกลัว ใหญ่โตเต็มไปหมดด้วยอำนาจราชศักดิ์และเกียรติศักดิ์ เพื่อให้ผู้ถูกจับมาจะได้เกรงขาม ยมบาลท่านแปลงตัวได้ทุกอย่าง กลมกลืนกับธรรมชาติก็ได้ ให้แปลกประหลาดพิสดารก็ได้ ถ้าจับคนใจร้ายดุดันเป็นจอมโจรมา ท่านก็แปลงตัวเป็นดุร้าย หน้าตาเหมือนยักษ์ ทำอำนาจตวาดและกระทืบบาดดังสนั่นหวั่นไหว ให้ดูน่ากลัว ยิ่งกว่าจอมโจรเป็นหลายพันเท่า แม่ชีอาจารย์ฟังเจ้าหน้าที่เขาอธิบายแล้ว จึงว่า เธอจะไปไหนก่อนก็ไปเถิด ฉันจะดูยมบาลท่านตัดสิน พวกรถคว่ำก่อนถึงจะกลับ แล้วก็ค่อยๆเดินกลับไปที่เก่า เสมียนเปิดบัญชีแล้วว่า อาชีพของเขาทำราชการ ไม่สุจริต มีการโกงกินกับพ่อค้า ค้าของร้ายคืออาวุธประหัตประหาร แอบขายปืนเถื่อน ทำให้ผู้ร้ายชุกชุม ตัวเขาเองเคยสั่งลูกน้องให้แอบฆ่าคน แล้วยังไม่ได้รับโทษทางเมืองมนุษย์เลย ยมบาลทรงพิโรธว่า เจ้าสัตว์ผู้มัวเมา เจ้ากระทำความผิดอย่างมากมาย เจ้าจะแก้ตัวอย่างไร ข้าเห็นเจ้าอ้าปากอยู่ตลอดเวลา ชายคนนั้นตอบว่า ผมไม่ได้ทำผิด ถ้าทำผิดศาลเมืองมนุษย์เขาก็ตัดสินลงโทษแล้ว เสมียนตอบว่า แกต้องมีความผิดแน่ เพราะผู้ตรวจสอบความประพฤติของมนุษย์มารายงานทุกครั้ง แต่ชายผู้นั้นก็ยังปฏิเสธอยู่ เสมียนจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่อีกพวกหนึ่งไปตามโจทย์มา คราวนี้เป็นคนกลุ่มใหญ่ มีผู้หญิงชี้หน้าว่าชายผู้นั้นล่อลวง ล่อลวงว่าจะให้ทำงานและจะให้เงินเดือน ผลสุดท้ายก็ทำลายความบริสุทธิ์ ทำลายแล้วก็ให้ลูกน้องพาไปเข้าซ่องหาเงินต่อไป เมื่อมีโจทย์มายืนยันเข้าจริงๆจังๆ ชายคนนั้นก็เถียงไม่ได้ ยมบาลจึงให้ไปลงขุมซึ่งมีไฟนรกไหม้อยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืน พอชายคนนั้นถูกทหารของยมบาลพาตัวไปแล้ว ทหารก็พาคนโทษมาใหม่อีกคนหนึ่ง แม่ชีอาจารย์เห็นแล้วก็ตกใจ เพราะว่าเป็นทิศศึกใหม่ ผมยังสั้นเกรียนอยู่ จึงตั้งใจคอยฟังว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร ก็ได้ยินยมบาลตวาดว่า สัตว์ผู้โง่เขลา ทำไมบวชแล้วจึงยังทำชั่ว เวลาอุปัชฌาย์อาจารย์สอนให้ปรงอสุภะ พิจารณาเกสาโลมา นขาทันตา ตะโจ ไม่ได้ทำดอกหรือ เขาตอบว่า ผมว่าตาม เมื่อเวลาจะบวชเพียงครั้งเดียว แล้วไม่ได้เคยเข้ากรรมฐานพิจารณาด้วย พอลาสิกขาบท เพื่อนชวนไปหานางโลมและเสพสุรา จึงไปกับเพื่อน พอดีรถชนเลยคอหักตาย ยมบาลท่านก็สอนว่า นี่แหละเข้าใกล้พระธรรมแต่ไม่ทำตาม จึงเป็นอย่างนี้ ตลอดเวลาบวชก็มีความผิด ต้องสังฆาทิเศษบ่อยๆ ไม่สำรวมระวังในพระวินัยของพระ ผิดแล้วไม่สารภาพรับผิด จึงต้องลำบาก แล้วแม่ชีอาจารย์ทองสุขท่านก็เห็นยมบาลหันไป พูดอะไรค่อยๆ กับเสมียนอยู่หลายคำ แล้วจึงได้ยินท่านสั่งว่า กรรมของสัตว์ผู้นี้ยังไม่หมด มาก่อนเป็นเวลาสองปี เจ้าจงรับเป็นคำสัตย์ว่าจะกลับไปสั่งสอนคนอื่นๆ ให้ประพฤติตัวอยู่ในศีลห้าศีลแปดได้หรือไม่ ทิศศึกใหม่รีบรับคำ ยมบาลท่านใจดี ท่านบอกว่าให้ทหารพาไปดูขุมนรกที่ลงโทษคนกินเหล้าและบ้ากาม ให้ดูนานๆ แล้วรีบพาไปส่ง เพราะร่างกายจะเน่าเสียก่อน ยังเหลืออีกสองปี แต่ถ้าทำดีจะอยู่ได้ถึงยี่สิบปี อายุสี่สิบสี่จึงค่อยมาใหม่ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ